สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอรรถมีรถตักขนาด 3 คิวนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA 320 รุ่น 6 นั่นเองนะครับผมเป็นรุ่นตรงศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์บ้านเราณปัจจุบันตอนนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้งานเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดาแบบเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะฮะเขาจะเปลี่ยนมาใช้งานเป็น common rail แบบใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยลูกค้าครับก็ทำงานได้ดีทำงานได้ไวประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่าตัวรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับนี่ตัวนี้นะฮะหล่อมากมีหมวกกันแดดติดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ใส่หมวกเท่เลยนะฮะเป็นวัยรุ่นอเมริกาเลยนะตัวนี้นะครับนี่หล่อมากบุ้งกี 3 คิวแน่นอนก็จะมาพร้อมกับยางเบอร์ 20.5 25 นั่นเองนะครับตามสายรถตัก 3 คิวนั่นเองนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะฮะเดี๋ยวดูสภาพเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เนี่ยตามสายรถตักรุ่นใหม่ของ KOMATSU เลยนะฮะที่เป็นไซส์ 3 คิวลงมานะฮะลูกค้าครับเขาใช้งานเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าการใช้งานของเขาเนี่ยคือง่ายมากๆนะลูกค้าครับเหมือนเกียร์ของโฟล์คลิฟต์หรือว่าเกียร์รถกระบะรถเก๋งเลยคือผลักหน้าเดินหน้านะฮะผลักหน้าคือเหยียบไปยาวๆได้เลยเวลาถอยหลังเนี่ยก็ดึงถอยหลังแล้วก็เหยียบไปยาวได้เลยไม่ต้องมานั่งไล่เกียร์1 2 3 4แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับใช้งานง่ายมากๆขับทั้งวันเนี่ยขับสบายขับไม่เหนื่อยนะตัวนี้นะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูลูกเกียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปลองด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเกียร์ของเขานะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งๆสวยๆหล่อๆเลยนะครับนี่ด้านข้างตีตา360แบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU 6D 107นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวดูสภาพใกล้ๆกันอันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบของเขานะครับ สภาพฝั่งเทอร์โบนะฮะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะ สวยๆหล่อๆนะฮะพัดลมด้านหลังแน่นอนเป็นรุ่นใหม่นะฮะก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองความเร็วรอบหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะนี่หล่อๆสวยๆนะฮะเครื่องยนต์อีกฝั่งอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับ ชึบ ครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่เฟรมเฟิร์มนะฮะสวยหมดเลยนะครับแขนเขินรอยร้าวรอยดำไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับโอเคเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะยกแขนขึ้นลงของเขาแล้วก็ลอง test เกียร์เดินหน้าถอยหลังของเขากันว่าทำงานได้เป็นยังไงนะทำงานได้ไวแรงดีเหมือนที่เขาคุยกันหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าครับของเจ้าตัว320รุ่น 6 คันนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะฮะ control เป็น control คู่แบบนั้นเลยนะฮะตามไซส์รถตัก 3 คิวแบบใหม่นะครับนี่ตัวใหญ่จะเป็นไซส์ control คู่แบบนี้หมดเลยนะครับอ่ะขึ้นไปนั่งดูนะครับเชฟนี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว test control ก่อนเลยนะฮะ control 2ตัวเนี่ยก็คือคว่ำหงาย1ตัวขึ้นลง1ตัวนะครับแยกการทำงานกันไปเลยนะนี่นะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็จังหวะการยกแขนขึ้นลงโอ้โหปืดปาดนะฮะตามมือตามไม้ดีมากนะฮะตามไม้ตามมือดีมากนะครับนี่นะฮะไวนะฮะนิ่มแรงนะฮะตัวนี้นะครับตามไม้ตามมือเลยนะครับนี่แล้วก็มีหมวกด้วยนะฮะเวลาแดดแรงๆเนี่ยบอกได้เลยว่ากันแดดได้ดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่ดีมากดีมากโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกไปด้านล่างนะเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้แบบใหม่นั่นเองซึ่งการใช้งานเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านิดนึงนะฮะเพราะว่าพวกเกียร์ปั๊มพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราใส่เกียร์เดินหน้าหรือว่าถอยหลังไปแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่เหยียบคันเร่งของตัวรถเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลนะครับลูกค้าครับอันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะเนี่ยเท้าเปล่านะครับคือถ้าเกิดใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วถ้ายังไม่เหยียบคันเร่งรถจะไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเขานะครับนี่แล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะชะลอความเร็วหรือว่าเบรกให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นระบบการใช้งานของเกียร์ปั๊มนะซึ่งบอกได้เลยว่าดีมากๆผู้รุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะลูกค้าครับเราจะขับได้สบายมากๆขับได้ไม่เหนื่อยนั่นเองนะครับเพราะว่าอารมณ์เนี่ยเหมือนกับว่าเราใช้งานขาของเราเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบไปนะฮะพอจะเบรกนะฮะก็ผ่อนคันเร่งแค่นี้เลยเขาก็จะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็ข้อดีข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือเรื่อง speed ต้นความไวความแรงในการทำงานของเกียร์ของเขานะฮะคือเหยียบไปเนี่ยลูกค้าแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะไวนะครับคือถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังหารถไซส์3คิวที่ต้องการความเป็นรุ่นใหม่ทำงานในไวแข่งกันรอบแข่งกับเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะผ่อนนะเวลาผ่อนคันเร่งก็จะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกให้รถเนี่ยอยู่กับที่ไปเองแบบนี้นะครับดีมากนะฮะแล้วก็เรื่องความนิ่มนะฮะความคล่องตัวนะฮะความมันเนี่ยบอกได้เลยว่าขึ้นชื่ออีกเช่นเดียวกันนะฮะขับไปเนี่ยคือนิ่มขับมือเดียวสบายๆพวงมาลัยหมุนนิ่มๆชิวๆแบบนี้เลยนะครับนี่มันติดใจแน่นอนถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่เคยใช้แล้วมาลองนะบอกได้เลยว่าติดใจนะฮะคันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะครับผมได้ที่เบอร์โทรที่ตรงนี้ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะครับในรูปละเอียดละเอียดรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปเครื่องภายในหัวเก๋งรูปรอบคันนะฮะ movement ต่างๆของเขาเนี่ยแล้วก็จะมีวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็อยากให้ได้พาชมพาดูเลยนะครับลูกค้าครับแห้งสวยดีทั้งคันนะฮะเครื่องทำงานได้แน่นนิ่มเงียบดีปกติเลยแล้วก็พวกปั๊มแรงปั๊มนะฮะแรงเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปไม่แพงด้วยนะฮะล้านกลางๆค่อนปลายเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ